นะคะหนึ่งสองสาม
คุณหมอคะช่วยพูดถึงงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะความร่วมมือกันเกิดขึ้นได้อะไรยังไงคะ
อืม
มีหรอ
คุณหมอก่อนเลยก็ได้ค่ะ
เอาใหม่
เขาบอกไง
เราไม่ใช่หมอ โอเคต้องบอกว่า ความร่วมมือในครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับที่เรามีการร่วมมืออย่างจริงจังแล้วก็ เราจะผลักดันนะครับอุตสาหกรรมการปลูกผมเนี่ยให้ไปสู่ระดับนานาชาตินะครับโดยเริ่มจากที่เราได้ร่วมมือกับทางโมเจลิมนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลอันดับหนึ่งในเกาหลีเลยนะครับ 26 ปีของประสบการณ์เขากว่า 120,000 เคสที่เป็น success case นะครับจะทำให้แพทย์ไทยเนี่ยครับ ก้าวกระโดดนะครับไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาในการเรียนรู้ทางด้านนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับคนไข้ในอนาคตได้ด้วยครับ
ภาพรวมของความนิยมหรือความต้องการในการที่แบบว่าจะต้องปลูกผมเฉพาะในประเทศไทยอะค่ะภาพรวมตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ต้องบอกว่ามากขึ้นเพิ่มมากขึ้นตลอดเวลานะครับจริงๆมันสอดคล้องกับผลวิจัยของทั่วโลกนะครับที่จะมี ความต้องการการปลูกผมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับในประเทศไทยเองก็เช่นเดียวกัน เรามองอย่างนี้ครับว่าใน1เดือนเนี่ย จะมีคนไข้เนี่ยครับอย่างน้อยเนี่ย30-50 เคสเนี่ยครับเข้ามารับบริการกับเราถ้าถามว่าในประเทศไทยมีกี่คลินิกครับ จำนวนมหาศาลมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการของตลาดเยอะคลินิกปลูกผมอาจจะยังไม่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญของอุตสาหกรรมในเมืองไทยของคุณหมอในเมืองไทยนะครับที่ถ้าอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมอยากจะเข้ามาพัฒนาทักษะวิชาชีพด้านนี้นะครับเชิญที่ Pavicon Maitnfc Academy ได้ครับผม
การร่วมมือในครั้งนี้เราวางเป้าหมายสำคัญไว้ยังไงบ้างอะคะ
หลักๆครับคือเราต้องการ แลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะครับพัฒนา เทคนิคต่างๆนวัตกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้บริการการดูแลคนไข้การรักษาคนไข้นะครับการออกแบบแนวไรผมตั้งแต่ต้นจนจบของกระบวนการการปลูกผมเนี่ยอันนี้คือเป้าหมายสำคัญเพราะว่าเราอยากให้ประเทศไทยเนี่ยครับเป็นศูนย์กลางการปลูกผมโลกด้วยนะครับ
การเติบโตของ BBQ Group ในปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะผ่านพ้นโควิดมานะครับแต่การเติบโตเนี่ยเรามีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยการประมาณการนะครับประมาณ 15% นะครับของปีที่แล้วในปัจจุบันเนี่ยในปีนี้เนี่ยเราคาดการณ์ว่าประมาณ 25% ถึง 30% เพราะว่าเรามีโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์นะครับที่จะมาตอบสนองแล้วก็ตอบรับความต้องการของคนไข้ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยครับผม
แล้วทำไมในการทำ MOU ด้วยกัน
นะคะวางไว้ยังไงบ้าง
โอเค อย่างแรกครับเป้าหมายนะครับอันดับแรกคือผมต้องการให้ องค์กร2องค์กรนะครับประเทศไทยและประเทศเกาหลีเนี่ยได้พัฒนา องค์ความรู้ที่เหมาะสมกับ ปัญหาในปัจจุบันนะครับแล้วก็พัฒนาเทคนิคต่างๆที่ทำให้คนไข้เนี่ยได้รับผลประโยชน์ได้รับการดูแลรักษาที่ดีที่สุดให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดอันเนี้ยเป็นเป้าหมายหลักๆของการทำ MOU ในครั้งนี้นะครับรวมถึงนะครับ เราอยากจะให้ประสบการณ์ที่มีมาอย่างยาวนานของทั้ง BEQ เองของทั้ง Mojelim เองเนี่ย ทำให้คุณหมอเหล่านั้นเนี่ยไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วครับผม
ทำไมเราถึงเลือกโรงพยาบาลมาเป็น partner ของเราในครั้งนี้ค่ะ
โอเค โมเจลิมอย่างที่บอกนะครับว่าประสบการณ์ของทางโรงพยาบาลเนี่ยมีมากว่า 26 ปี เคสมีประมาณ 120,000 เคส ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับหาได้ยากมากๆในโลกในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเขาเนี่ยเขาได้ลองผิดลองถูกมาหมดแล้วครับ เราไม่จำเป็นต้องไปทำแบบเดิมซ้ำๆแบบเดิมนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ประเทศไทยเองเนี่ย เป็นประเทศที่คุณหมอของเราเนี่ยมีทักษะทางด้านเนี้ยทางด้านการทำหัตถการ การบริการการดูแลคนไข้ที่ดีมากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเอา2ข้อดีมารวมกันเนี่ยผมเชื่อว่าจะทำให้วงการเนี้ยมันพัฒนาได้เยอะมากขึ้นด้วยครับผม
พอมันมีสองที่มารวมกันค่ะเราจะได้เห็นนวัตกรรมอะไรใหม่ๆมาสู่คนไทยบ้างคะ
อย่างแรกครับ เวลาคนไข้มารับบริการมาปลูกผมเนี่ยครับการพักฟื้นอาจจะแทบไม่ต้องพักฟื้นเลยนะครับอันดับ2ครับ แผลเป็นต่างๆนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับอันที่3ครับความพึงพอใจในการให้บริการผลลัพธ์ในการรักษาจะเพิ่มมากขึ้นกว่าสมัยก่อนอีกด้วยนะครับผมอันเนี้ยเป็นสิ่งหลักๆที่เราจะได้เห็นเร็วๆวันนี้แน่นอนครับผม
แล้วถ้าทำไมคนถึงต้องเลือกเข้าไปปลูกผมกับทาง BEQ Group อะคะ
โอเค ถามว่า เรามีดียังไงก่อนนะครับคือ1ครับ ในประสบการณ์ที่ผ่านมาเรามุ่งเน้นนะครับสำคัญคือเรามุ่งเน้นเรื่องการให้ความรู้กับแพทย์มากๆแล้วก็ให้ความรู้กับคนไข้มากๆเช่นกันเพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าคนไข้มีความรู้มากเพียงพอรู้ว่าสิ่งที่เขากำลังจะได้รับสิ่งที่เขากำลังจะทำมีข้อดีข้อเสียอะไร คุณหมอสามารถทำได้ตามสิ่งที่คนไข้คาดหวังได้หรือไม่หลังจากนั้นเนี่ยครับ ความพึงพอใจเลยครับผมคนไข้จะได้รับความพึงพอใจสูงสุดเนื่องจากว่าอย่างที่บอกครับว่าเรามี know how ที่ดีเรามีทักษะที่ดีเรามีการให้ข้อมูลที่ดีคนไข้รับรู้ถึงสิ่งที่ตัวเองจะได้รับสิ่งเหล่านี้มาประกอบกันทำให้ BEQ เนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ยอมรับของตลาดปลูกผมในประเทศไทยแล้วก็ในระดับโลกครับ
อะไรคือจุดเด่นของ BEQ Group ที่จะทำให้คนไทยแล้วคนต่างประเทศเลือกที่จะมาทำปลูกผมที่นี่ค่ะ
อย่างแรกเราต้องเลี่ยงไม่ได้ครับเรื่องผลลัพธ์ครับ ถ้าใครได้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสรู้จัก BEQ Group นะครับจะเห็นได้ว่าผลลัพธ์ของการรักษาผลลัพธ์ของการปลูกผมเนี่ย ค่อนข้างเป็นที่ประจักษ์นะครับเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆที่เรียกได้ว่าที่ไหนในโลกมีเรามี นะครับที่อื่นไม่มีไม่เป็นไร BEQ มีนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับคุณหมอทุกๆท่านที่มาร่วมงานกับ BEQ Group เนี่ยมี passion ในการ ทำงานมากๆมี passion ในการที่จะทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆให้คนไข้ได้รับประโยชน์สูงสุดในการรักษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ประกอบกันทำให้เราได้รับความไว้วางใจมากๆในปัจจุบัน
ขอถามท่านนายแพทย์บ้างนะคะตลาดการปลูกผมระหว่างทางประเทศเกาหลีใต้กับประเทศไทยมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
อ่า
ก็ถามบนเวทีไปเลย
아, 태국 시장하고 한국 시장은 모발 이식 시장은 어떻게 다른 건가요?
그 시장을 그 태국 그 시장을 구체적으로 모르지만 제가 생각하기에는 모발 이식, 그 태국은 모발 이식 성장기가 시작되는 단계고요. 한국은 지금 그 성장기의 말에 있는 단계입니다. 그래서 아까도 말씀드렸지만 한국에서 그 경험한 것들을 이제 태국에서 이제 시작하니까 그런 부분에서 협력해서 선제적으로 우리 BQ 그룹이 나아가는 데 도움이 될 것 같다. 그렇게.
ค่ะคุณหมอแจ้งว่าในตลาดอะค่ะของทางฝั่งไทยเนี่ยคุณหมออาจจะยังไม่ทราบในเรื่องของตลาดการปลูกผมในไทยมากนักแต่สิ่งที่คุณหมอทราบและเป็นจุดแข็งของตลาดปลูกผมในประเทศเกาหลีคือเติบโตเนี่ยเป็นระยะเวลานานมากๆแล้วนะคะและตอนนี้ค่ะเขามีการสั่งสมในเรื่องของระบบรวมถึงการทำเทคนิคต่างๆนะคะแล้วเป็นผู้นำนะคะซึ่งได้รับการยอมรับจากคนไข้ที่เกาหลีค่อนข้างมากนะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยถือว่าคนไทยเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์แล้วก็ apply เข้ามาใช้ได้และเชื่อว่าตลาดในไทยก็จะเติบโตเหมือนที่เกาหลีในไม่ช้านี้ค่ะ
อะไรที่ทำให้ทางโรงพยาบาลตัดสินใจทำความร่วมมือกับทางประเทศไทยอะค่ะ
네, 원장님께 질문하겠습니다. 왜 그 BEQ 그룹을
네?
선택했습니까? BEQ 그룹은 왜 선택합니까?
BQ를 왜,
네, 이번에 하는 이유.
BQ 그 그룹은 모발 이식에 애정을 가지고 그리고 이 부분에서 그 태국을 넘어서 아시아로 진출하려는 비전을 가지고 있기 때문에 그 우리 모제림의 어떤 경험들을 BQ하고 같이 진출하고 싶어서 예, 그렇게.
ซึ่งคุณหมอได้แจ้งตอนท ที่สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่แล้วค่ะขยายเพิ่มอีกนิดนึงนะคะก็คือว่าคุณหมอเนี่ยได้เห็นถึงตัว CEO ค่ะได้มี energy หรือว่ามี vision มีวิสัยทัศน์ในเรื่องของตลาดปลูกผมมากๆเลยแล้วคุณหมอเนี่ยเห็นว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางโดยเฉพาะกรุงเทพค่ะคุณหมอเลยอยากจะมา launching หรือว่ามาเริ่มธุรกิจกับทาง BEQ Group ค่ะ
ค่ะแล้วจุดประสงค์
ในเกาหลีใช่ไหม 한국 시장만 볼 때는 그 모제린만 있는 기술 혹시 있으십니까? 설명해 주세요.
기술에 지금은 모발 이식은 더 나올 기술은 없을 것 같고요.
네.
그 숙련도나 결과의 차이지 기술은 대동소이합니다.
ค่ะในเรื่องของโมเจลินเนี่ยเรื่องของเทคนิคเนี่ยหรือว่าระบบต่างๆเนี่ยเขาถือว่าเขาเป็นผู้นำรวมถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือในเรื่องของperformance result ก็คือผลลัพธ์ที่คนไข้ได้รับอะค่ะซึ่งถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่คนไข้พึงพอใจมากที่สุด
그런데 이런 게 있죠.지금 은 오히려 수술 받은 티가 안 나게 뭐 만드는 그런 결과의 차이로 구분이 됩니다.
ขอเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ
기술의 차이보다는 그게 기술의 차이겠죠.
네 ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการ operation เนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลผลลัพธ์แต่ละบุคคลแต่คุณหมอมั่นใจได้ว่าความพึงพอใจที่ได้รับอะค่ะถือว่ามากที่สุดค่ะเมื่อเทียบกับที่อื่นๆในตลาดเกาหลี
อ่ะแล้วคุณหมอบ้างค่ะคุณหมอคะคนไทยส่วนใหญ่ที่ทำให้ผมร่วงอ่ะมันมาจากปัจจัยด้านอะไร
อือฮึ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการผมร่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือทั่วโลกก็ตามนะครับมันมีหลายปัจจัยด้วยกันนะครับปัจจัยที่อย่างที่เราเห็นการเกิดรังแคนะครับการที่มีเชื้อราบนหนังศีรษะนะครับหรือแม้แต่การใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับผมการดัดยืดย้อมทุกอย่างเป็นปัจจัยที่ทำให้ผมร่วงทั้งหมดเลยครับแต่ปัจจัยหลักเลยครับที่คนไข้เข้ามาหาหมอหรือเข้ามารักษากันก็คือเรื่องของฮอร์โมนหรือพันธุกรรมซึ่งมีทั้งเพศหญิงและเพศชายและจำนวนเยอะด้วยครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนทั่วโลกเกิดจากสาเหตุนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับพบว่ามากกว่า 50% ของคนผู้ชายเนี่ยเป็นเยอะเราจะสังเกตเห็นว่าผู้ชายที่มีลักษณะหัวล้านเหมือนขุนช้างเนี่ยเป็นค่อนข้างเยอะกันเพราะว่าจะมีลักษณะ M shape ก่อนแล้วบริเวณผมด้านบนเนี่ยมีการเป็นเหมือนไข่ดาวเราจะเห็นกันเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับอันนั้นแหละครับคือเรื่องของฮอร์โมนหรือพันธุกรรมแต่เพศหญิงก็เจอได้เช่นกันครับ
ก็คือส่วนมากก็คือที่จะพบก็คือเกี่ยวกับฮอร์โมนและพันธุกรรม
ใช่ครับผมถูกต้อง
มันไม่มันจะมีแบบสาเหตุอย่างอื่นไหมคะ
มีครับอย่างที่หมอบอกเรื่องของ โรคผิวหนังนะครับอย่างเป็นเชื้อราบนหนังศีรษะเกิดรังแคก็ทำให้ผมร่วงได้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้เกิดการแพ้ผลิตภัณฑ์ก็ผมร่วงได้หรือแม้แต่การใช้ความร้อนไดร์ผมบ่อยๆนะครับ รากผมอ่อนแอก็ผมร่วงได้เช่นกันอันนี้เป็นสาเหตุอื่นๆครับแต่ส่วนน้อยครับส่วนใหญ่ก็คือสาเหตุของฮอร์โมนหรือพันธุกรรมครับ
มันต้องร่วงเยอะขนาดไหนคะเราทำให้เราถึงต้องมาปลูกผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ผมปกติคนเราเนี่ยมันร่วงทุกวันอยู่แล้วครับถ้าสมมุติว่าร่วงผิดปกติไม่ว่าจะจากสาเหตุอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องร่วงมากกว่า50เส้นต่อวันในกรณีไม่ได้สระผมนะฮะแต่ว่าวันที่สระผมเองเนี่ยจะต้องร่วงมากกว่า100เส้นดังนั้นถ้าร่วงเกินที่หมอพูดอย่างเงี้ยมันจะต้องมาหาสาเหตุกันแล้วว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะมันผิดปกติครับ
ปัจจุบันมีคนไทยเข้ามาปรึกษาเยอะไหมคะ
เยอะมากเลยครับ ต้องบอกว่า
ส่วนมาก
นอกจากประเทศเราเองที่คนไข้จะเยอะแล้วเนี่ยอย่างที่บอกหมอไปดูงานที่ประเทศเกาหลีวันหนึ่งเขาปลูกผมวันละ30เคสและมีแบบนี้ทุกวันดังนั้นให้คิดเอาแล้วกันว่าคนที่ประสบปัญหาเนี่ยมันเยอะมากขนาดไหน
สุดท้ายอยากให้ฝาก BEQ Group กับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
โอเค
ก็
next
<chuckles> ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็ผมถือว่าวันนี้เป็นก้าวที่สำคัญของวงการปลูกผมในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่จะทำให้วงการปลูกผมในบ้านเราเนี่ยพัฒนาไปแบบก้าวกระโดดแล้วก็ไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับรวมถึงจะทำให้แพทย์ไทยเนี่ยครับมีศักยภาพมีฝีมือที่ดีมีการให้บริการที่ดีมากขึ้นมากขึ้นผลลัพธ์ในการรักษาของคนไข้ก็ดีมากขึ้นนะครับ หากใครสนใจนะครับอยากจะเข้ามาปรึกษานะครับหรืออยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจด้านการปลูกผมนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะครับสามารถเข้ามาติดต่อเข้ามาที่ BEQ Group ได้นะครับเพราะว่าใน Ecosystem นะครับของ Hair Restoration ทั้งหมดเราดูแลให้นะได้นะครับผม